ยิ่งกว่าฝันนี่ครับยิ่งกว่าฝัน เพราะว่าเราเห็นแล้วก็มันเป็นที่ที่เรา ใช่เลยอ่ะเพราะว่าผมเป็นคนชอบน้ำก็มี lake เอ้ยเป็นคนชอบน้ำชอบภูเขาอะไรเงี้ยก็มีภูเขา background มีท้องฟ้าโอ้โหทุกอย่างคือยิ่งกว่าฝันไปอีก
ก็คือมีครบ
เป็น outdoor ครับ
เออ
แต่ถ้าฝนตกก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าฝนตกก็แต่ง
อ่า
ต้องบอกเลยว่าคุยกันทุกวันเลยเรื่องแผนงานเรื่องการเตรียมตัวนะครับผมก็กำลังจัดการอยู่ก็จริง ๆ มันก็ได้เยอะแล้วล่ะประมาณ 80% อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความตื่นเต้นความกังวลที่บอกว่าก่อนหน้านี้มันมีมาเรามันลดลงไปบ้างไหม
ลดลงไปเยอะเลยครับ เพราะว่าเราก็ ค่อนเป็นไปตาม step ก็จองนู่นจองตั๋วจองโรงแรม manage เรื่องคนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ราบรื่นดีราบรื่นดี
ยิ่งใกล้มันยิ่งเครียดหรือว่ายิ่งสบายใจ
ที่
ยิ่งสบายใจ ผมยิ่งสบายใจ เพราะว่าน้องน้องคิมเขาวางแผนไว้ดีมาก <laughs> เขาจัดการไว้ดีมากครับ เออเราก็เลยสบายใจ
20%ที่เหลือคืออะไรมา20%ที่เหลือคืออะไร
20%ที่เหลือก็คือการที่เราจะต้องบินไปดูงานที่นู่น แล้วก็การที่เราจะต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งการที่เราจะต้อง
ที่เหลือ
ไปถึงสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไม่ plan ไว้อะ plan ไว้ช่วงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับเดือนนี้แหละที่จะบินไปปลายเดือนเพื่อที่จะไป นั่นแหละ ชิมเค้กไปชิมอาหารอะไรเงี้ย
คอน คอนเซปต์ธีมอะไรอย่างงี้คุยกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้
คุยเรียบร้อยครับ ทุกอย่างลงตัวเสื้อผงเสื้อผ้าชุดอะไรเงี้ยเรียบร้อย
เออ
แล้วอย่างที่อิตาลีมีใครคอยดำเนินจัดการให้จัดการ
ที่อิตาลีก็เราติดต่อ wedding planner ที่นู่นครับเป็นคนที่นู่นเลยครับผมใช่ แล้วก็มีพวก ญาติของทางบ้านน้องๆด้วยที่คอยช่วยเหลือให้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างนี้เพื่อนๆจากเมืองไทยจะต้องเตรียมตัวบินไปร่วมงาน
มีแน่นอนมีแน่นอนก็งานจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ใหญ่มากครับ ก็เราก็จะคัดเฉพาะคนที่เรา สนิทมากๆ แล้วก็ยังติดต่อกันแบบใกล้ชิดมากๆที่จะไปครับผม แต่ว่า
อันนี้คือที่ต่างประเทศถูกไหม
ที่ต่างประเทศก็ทั้งหมดในงานเรารวมประมาณ 60-70 คนอะไรอย่างเงี้ย
ลำเลยป่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันต้องมีทางบ้านของอเมริกาที่บ้านญาติน้อง
อ่า
บินไปแล้วที่ไทยบินไปไปรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นเหมาลำแต่ว่าก็งานที่ไทยอ่ะ
แต่ สนามบอล
<laughs> เยอะมากเราก็พยายามดู list ชื่อแล้วแบบโอ้โห คนนี้ก็รู้จักคนนู้น
เออเพราะว่าเหมือนคิมบอกว่า list รายชื่อแล้วรู้สึกปวดหัว
ก็ไม่ปวดหัวหรอกครับ แต่ว่ามันค่อนข้างเยอะครับผมเออ ก็กลัวไม่ใช่ที่ปวดหัวก็คือเรากลัวมันตกหล่นแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร
อ่า
เออ
สถานที่รองรับพอไหมหมากที่เมืองไทยเนี่ย
พอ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 ครับพอพอพอ
ไม่งั้นต้องเป็นสนามบอลแล้วนะ
พอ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 
การคุยกันครั้งนี้ใครออกไอเดียเยอะสุดระหว่างสอง
โอ้โหแน่นอนครับ
ต้องคิมเบอร์รี่
น้อง <laughs> น้องเยอะสุดแล้วก็ค่อนข้างเครียดแหละ ที่ผมสบายใจก็ตกไปอยู่ที่น้องหมดแล้ว <laughs> ความลำบากใจใช
แต่ว่า
่
detail คือเป็นเขาหมดเลย
เป็นเขาหมดเลยใช่ใช่เขาเตรียมงานต้องยกเครดิตให้เขาเลยอ่ะ หวังว่าจะเป็นงานที่สวยมากๆงานหนึ่งแล้วก็ happy มากๆสำหรับ
แต่เราก็คือมีหน้าที่จ่าย
ปีนี้ มีอะไรที่จ่ายอย่างเดียวไหมเราก็ให้คำปรึกษานิดหน่อยเขาก็ส่งคำถามมาถามบ้างแต่สุดท้ายเราก็ต้องถามเขาว่าอยากได้ไหมล่ะถ้าอยากได้ก็ไม่ต้องคิดมากคุณก็เอาเถอะเอาที่คุณอยากได้ดีกว่า
ก็คือเต็มที่
ดีกว่าเดี๋ยวมันครั้งเดียวในชีวิตไงเราก็ไม่อยากแบบเฮ้ยน่าจะเอาน่าจะเพิ่มอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
น่าจะอย่าน่าจะเอาเลย
คืออยากให้สมบูรณ์ที่สุดใช่ไหม
ใช่ ก็ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ที่นับกันไว้มี โห
ยอดยังเท่าเดิมใช่ไหม
เท่าเดิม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 ครับ
<laughs> อ่า
แต่ชุดที่เขาบอกว่าชุดแบบ
ที่บอกไป
top secret หมากยังไม่เคยเห็นก็ยังไม่เคยเห็นนะทุกวันนี้
ยังไม่เห็นจริงๆยังไม่เห็นจริงๆเขาไปลองมาแล้วเดือนนี้เดือนที่บอกว่าเดือนนี้ก็ต้องบินไปลองเหมือนกันใช่
โอ้โห
อ่า
ไหมไปลองครั้งแรกส่วนผมก็ไปลองมาแล้วด้วยเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างยังไม่เห็นรูปครับเก็บไว้
คือเซอร์ไพรส์กันมันจริงเลย
เซอร์ไพรส์
อยากให้พี่หมากร้องไห้อะ
เขาเคยพูดไว้
ผมว่าผมร้องตั้งแต่เช้าวันนั้นอะ <laughs> รูปออกมาอาจจะตาบวม <laughs> ตาแดงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มันก็เป็นที่สุดอีกวันหนึ่งสำหรับชีวิตคนคนหนึ่งอะเนาะครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไป ฮันนีมูนมาที่ญี่ปุ่น
โอ้โหเดี๋ยว <laughs> เรียกว่าทริปเพิ่มน้ำหนักดีกว่ากินแบบกระจุยก่อนที่จะไม่ได้กิน
ฮันนีมูน เอ๊ะมันเร็วไป
<laughs> ก่อนที่เราจะต้องเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ย
ปุ่ม
ครับต้องคุม
แสดงว่าเตรียมตัวลดหุ่นด้วย
ใช่ใช่
ทริปนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับ
สนุกสนานชิลๆครับผมก็ไป
รอบนี้
เปลี่ยนบรรยากาศ ไม่ได้ไปมานานไม่ได้ไปมานานครับ
ก็มีความสุข happy เนาะ
happy มากๆช่วงนี้ก็ละคร on ด้วยแล้วถ่ายเสร็จไปแล้วด้วย ก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปี ที่ดีมากๆมากๆของผมทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
แสดงว่าแผนปลายปีของเราก็คือโล่งเคลียร์ไว้หมดแล้ว
ใช่
โอ้โห
แล้วก็พร้อมที่จะกลับมารับงานใหม่ในปีหน้า